นิติเวชแห่งต้าถัง เล่มสอง ตอนที่174เลวทรามต่ำช้า หลันเหยียนทำทุกวิถีทางเพื่อฟื้นฟูกล่องเสียงที่หายไป แม้ไม่อาจฟื้นคืนสภาพเดิม แต่สนทนาไม่น่ามีปัญหา ที่เกอหลันเปล่งเสียงไม่ได้ น่าจะเป็นเพราะปัญหาด้านจิตใจ คงได้แต่กระตุ้นให้นางเผลอเปล่งเสียง ทว่าหลันเหยียนเองออกจะปวดหัว เกอหลันเยือกเย็นจนชวนให้คนขนลุก ไม่ว่าหวันวี่จะทำให้นางตกใจอย่างไร ได้เพียงแต่ปรายตามองอย่างเฉยชา ด้วยหมดปัญญาเลยจำใจพักเรื่องนี้ไว้ก่อน หลันเหยียนกินยาแล้วนอนคิดเรื่องคดีบนเตียง จวงอีถูกจับเป็น และมีคนตายอีกราย ใช่เป็นพรรคพวกเขาก่อคดีไหม ฆาตกรเป็นคนอื่น ที่แท้ลั่วหลินมีแรงจูงใจในการสังหารหรือไม่ ตามที่เซียวซ่งบอก ตอนที่ผู้ต้องสงสัยหลายคนตาย ต่างพิสูจน์ร่องรอยนางไม่ได้ หากนางมีแรงจูงใจในการสังหาร เช่นนั้นก็เป็นไปได้มากที่จะเป็นฆาตกร ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องในภายหลัง สิ่งที่ทำให้หลันเหยียนไม่เข้าใจคือหวังซื่ออยู่ที่ลั่วหยาง เหตุใดมาปรากฏตัวที่นี่ได้ ยังมีเผิงเจ้าก็ใช่อยู่ดีๆก็ไม่น่าแจ้นมาที่ป่าตะวันตกของเมืองหลวงกลางดึกโดยไร้สาเหตุ ฝนราตรีนอกหน้าต่างตกหนักขึ้นทุกขณะ เสียงทั้งมวลระหว่างผืนฟ้ากับแผ่นดิน ถูกฝนที่ตกลงมากลบมิด ปลายยามชวี่ที่ว่าการอำเภอแสงโคมสว่างไสว เซียวซ่งกลับจากสถานที่เกิดเหตุมาถึงที่ว่าการ เปลี่ยนเสื้อผ้านั่งดื่มชาในห้องเล็กด้านตะวันออกของโถงกลาง เส้นผมดำสลวยถูกรัดหลวมๆที่ด้านหลังด้วยแถบผ้า ปลายผมยังมีน้ำหยดไม่ขาด ไอร้อนบดบังใบหน้าเขา ทำให้อ่านสีหน้าไม่ออก บนหน้าผากจวงอินที่นั่งคุกเข่าตรงข้ามเขา มีเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดพราย ใจตื่นตระหนก หากไม่รู้ว่าคนผู้นี้อายุแค่26จริง เกรงว่าจวงอินคงคิดว่ามือเก่าที่คลุกคลีในแวดวงราชการผู้นี้เพียงบำรุงรักษาตัวเองดี เมื่อครู่ที่ถามไม่กี่ประโยค หากไม่คิดให้ลึก ก็เป็นคำถามทั่วไป ทว่าตอนนี้นึกดูแต่ละประโยคพุ่งเป้าสู่ประเด็นสำคัญ ที่จวงอินเกรงใช่ว่ากลัวเขา แต่เพราะเหนื่อยมากที่ต้องคอยระวังคำถามคล้ายไม่มีเจตนาของอีกฝ่าย เซียวซ่งดื่มชาเสร็จ ก็วางถ้วยบนโต๊ะอย่างเบามือ ก่อนช้อนตามองไปที่จวงอินอีกครั้ง ด้วยใบหน้าแฝงรอยยิ้มเป็นมิตร ดุจสนทนาว่าจะกินอาหารเย็นจานไหนดี บัญญัติถังว่าไว้ผู้สังหารบุคคลไร้ความผิด3คนขึ้นไป ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะยอมรับสารภาพหรือไม่ก็ต้องโดนประหาร ข้าจำได้ กรมอาญามีสำนวนคดีหลายสำนวน เย็นวันที่ 4 เดือน 11 ปีอู๋เต๋อที่ 7 หิมะตกหนัก เรือนหมู่สกุลจางเมืองอิงโจว เดือน 2 ฤดูใบไม้ผลิ ปีอู๋เต๋อที่ 8 อำเภออิงซาน เมืองอิงโจว เซียวซ่งไม่ได้กล่าวรายละเอียดคดี เพียงแต่บอกช่วงเวลา จวงอิดจ้องเซียวซ่งอย่างแปลกใจ ได้ยินคดีเหล่านี้ เขาเหมือนนับสมบัติในบ้านไม่มีผิด ก่อนหน้าฟังว่าเซียวซ่งลงเจียงหนานไปทำคดี จวงอิดยังตั้งใจสืบข่าวกำหนดการเดินทางของเขา แม้ไม่รู้ว่าเหตุใดจู่ๆเขาจึงมาที่อำเภอจุ้ยสุย แต่จวงอิดมั่นใจว่าเขาไม่มีเวลาไปกรมอาญาค้นข้อมูลอ่านแน่นอน เซียวซ่งไม่ให้เวลาเขาคิดมาก คดีเหล่านี้รวมแล้วผู้ที่ตายในมือท่านจวงมีถึง 21 ชีวิต เซียวซ่งยิ้มก่อนกล่าวเรียบๆ ความผิดของท่านก็คือตายสถานเดียว แต่การตายมีหลายวิธี ชายฉกรรจ์ผู้กล้าสละศีรษะหลั่งเลือด หัวหลุดก็แค่บาดแผลเท่าปากชาม ผู้แซ่เซียวไม่อยากเห็นนายท่านจวงต้องอัปยศและทุกข์ทรมานจริงๆ ถึงอย่างไรก็แค่โทษแขวนคอกับโทษตัดหัว มือที่วางบนตักของจวงอิดกำหมัดแน่น แหวนปลอกนิ้วหยาจือบนนิ้วโป้งกดบริเวณโดยรอบจนซีด ต่างจากเมื่อก่อน กฎหมายถังกำหนดวิธีประหารชีวิตไว้แค่แขวนคอและตัดหัว เซียวซ่งรับชาร้อนๆที่เพิ่งเติมมาหมาดๆ ปาดใบชาที่ลอยอยู่ด้านบน ครั้นได้ยินวาจานี้ของจวงอิน ก็ชะงักก่อนอธิบายอย่างใจดีว่า นายท่านจวงช่างเข้าใจบทลงโทษทางอาญานัก ทว่าหลายปีนี้ผู้แซ่เสี่ยวเป็นซื่อหลางกรมอาญา ครุ่นคิดได้เคล็ดลับไม่น้อย เช่น โทษตัดคอนี้ไม่ได้ระบุเป็นกฎตายตัวว่าจะต้องให้ตายในดาบเดียว เลวทรามต่ำช้า จวงอิดหน้าเขียวคล้ำขณะตัดบทเขา ท่านคิดจะทำสิ่งใดกันแน่ เสี่ยวซงจิบน้ำชาอีกหนึ่ง ฟังว่านายท่านจวงไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการสืบคดี คิดว่าท่านต้องเคยได้ยินมาว่าชื่อเสียงของผู้แซ่เสี่ยวไม่ดีนัก ความหมายในวาจาก็คือตกในเงื้อมมือของเสี่ยวซงไม่มีทางรอดชีวิตเด็ดขาด แต่หากให้ความร่วมมือดีๆ จะพิจารณาให้ได้ตายสบาย ความจริงข่าวลือเกี่ยวกับเซียวซ่งก็ไม่ได้แย่นัก เพียงบอกว่าเขาฉับไวเด็ดขาด น้ำมือโหดเหี้ยม ทั่วร่างแผ่กระแสอำมหิต สิ่งนี้สำหรับคนร้ายที่ก่อคดีย่อมไม่ใช่ข่าวดี แต่ในราชสำนักและหมู่ชาวบ้าน คำวิจารณ์เกี่ยวกับตัวเขานั้นดียิ่ง อย่างน้อยก็พูดว่าเขาเป็นธรรมและเที่ยงตรง ท่านอยากจะรู้สิ่งใด แม้จวงอิดไม่อยากยอมรับนักว่ากลัวชายหนุ่มที่อ่อนกว่าตน20 ปี แต่เรื่องมาถึงขั้นนี้ เขาจำเป็นต้องอ่อนข้อ เซียวซ่งพิงพนักที่นั่งครึ่งวงกลม รอยยิ้มไม่ลดลง แต่จวงอิดกล้าทำร้ายคุณหนู17ไม่ว่าจะสารภาพหรือให้ความร่วมมืออย่างไร ก็ไม่มีทางมีจุดจบที่ดีในเงื้อมมือเขา ทว่ามองพิรุธจากสีหน้านิ่งเฉยนั้นไม่ออกสักนิด ฟังว่าหลายวันก่อนท่านไปวนเวียนอยู่แถวหน้าบ้านสกุลซูเพราะเหตุใด หลายวันก่อนเซียวซ่งขมีขมัน ส่งคนไปจับตัวผู้ต้องสงสัยที่บ้านสกุลซู แม้จะจับคนไม่ได้ แต่หัวหน้ามือปราบได้พบกับจวงอิด ถือเป็นแมวตาบอดพอดีเจอหนูตาย จวงอิดแสยะยิ้มแล้วชะโงกมาเล็กน้อย ใบหน้าหนวดเคราเฟิ้ม ปรากฏรอยยิ้มเจ้าเล่ห์สัปดน แม่ไม้สาวสกุลซู ชื่อเสียงระบือไกล หากได้ตัวนาง มิใช่ดีกว่าเป็นโจรภูเขามาก ดวงตาดำขลับของเซียวซ่งจ้องจวงอิดแน่วนิ่ง กระทั่งรอยยิ้มค้างบนใบหน้า จากนั้นหัวเราะลั่นอย่างปลอดโปร่ง ฮ่าฮ่า เข้าใจได้ ขณะจวงอิดคิดว่ากลบเกลื่อนผ่านไปได้แล้ว เสียงหัวเราะของเซียวซ่งพลันชะงัก ก่อนเอ่ยเสียงเรียบ นายท่านจวง ผู้แซ่เซียวไม่อยากขู่เข็ญให้สารภาพ แต่ความปราณีของข้ากลับถูกเห็นเป็นคนโง่ นอกจากท่านสงสัยวิธีการของผู้แซ่เซียว คิดอยากเห็นเต็มตาสักครั้ง บรรยากาศในห้องกดดันจนคนหายใจขัด ท่าทีคุกคามของเซียวราวกระแสน้ำเอ่อท้นไม่ขาดสาย แม้แต่เจ้าหน้าที่สองคนที่ยืนอยู่สองฟากยังเหงื่อชุ่มถึงจอนผม ไว้ชีวิตพี่น้องข้า ท่านอยากรู้สิ่งใดย่อมได้ จวงอิดยอมแพ้ในที่สุด การงัดข้อครั้งนี้เขาไม่มีโอกาสชนะแม้เพียงนิด เรื่องนี้หารือกันได้ แต่ก่อนข้าจะหมดความอดทน ขอให้ท่านโปรดตอบคำถามข้ามา นิ้วเรียวยาวของเซียวซ่งดีดหยดน้ำที่เปื้อนโดยไม่ระวัง ก่อนวางถ้วยลง แล้วมองจวงอิดอย่างสุขุม มิเช่นนั้น หากพี่น้องเหล่านั้นของท่านตายกระทันหันในคุก ย่อมไม่ดีแน่ ท่านว่าใช่หรือไม่ จวงอิดเบิกตากว้าง เขาเชื่อไม่ลงว่าจะได้ยินอะไรเช่นนี้จากปากซื่อหลางกรมอาญาผู้เที่ยงธรรม ขณะเดียวกันก็เสียดายสุดใจที่ออกปากขอเรื่องนี้ เพราะเท่ากับเขาเผยจุดอ่อนทั้งหมดต่อหน้าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์เข้าแล้ว คนสกุลเซียวทุกคนสุจริตเที่ยงตรง เซียวซื่อหลางช่างเป็นหนึ่งเดียวที่แตกต่างจริงๆ จวงอิดเสียดสี เซียวซ่งยิ้มโดยไม่ตอบรับหรือปฏิเสธ ยั่วโทสะไม่ขึ้นแม้สักนิด จวงอิดนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนเริ่มสารภาพในที่สุด 10 ปีก่อน ตอนที่อยู่ในคุกอำเภอจุ้ยสุย ข้าได้ใช้ 1,000 ตำลึงทอง ซื้อตัวผู้คุมหลายคนในเวลานั้น ให้หานักโทษประหารชีวิตมาแทนสักคน เพื่อตบตาการชันสูตรของอู่จั่ว พวกเขาพยายามหาคุณชายที่รูปร่างหน้าตาและอายุใกล้เคียงกับข้า วันนั้นพวกเขาพาคุณชายที่เมามายมาคนหนึ่ง หน้าตาถึงกับคล้ายข้า 3-4 ส่วน ไม่รู้เพราะเหตุใด จวงอิดจึงเล่าถึงขั้นตอนที่ปิดฟ้าข้ามทะเลเมื่อ10 ปีก่อน เซียวซ่งสังเกตเห็นปัญหาอย่างว่องไว คุณชายที่เมามายผู้นั้นเกี่ยวข้องกับซูฮูหยิน จวงอิดถอนใจมองเซียวซ่งอย่างนับถือแวบหนึ่ง หลุบตากล่าว มิผิด คุณชายผู้นั้นคือสามีของนาง เวลานั้นสกุลซูเป็นตระกูลใหญ่ในอำเภอจี้สุย ข้าไม่รู้ว่า 1,000 ตำลึงทองจะทำให้ผู้คุมหลายคนนั้นทุ่มสุดตัวเช่นนี้ แม้แต่บุตรเขยสกุลซูยังกล้าฆ่า ข้าจ่ายทองครึ่งหนึ่งก่อน เรื่องสำเร็จ ค่อยจ่ายครึ่งที่เหลือที่สถานที่ฝังศพ เวลานั้นพวกเขาไปกัน3 คน คนหนึ่งชื่อเจ๋อซาน คนหนึ่งชื่อเผิงเจ้า คนหนึ่งชื่อหวังซื่อ 10 ปีก่อน อำเภอจี้สุยทางตะวันตกของเมือง เพิ่งย่างเข้ายามวิกาลไม่นาน เจ้อผิงจื้อและเฟิงจ้าวแบกกระสอบใบหนึ่งหมอบอยู่ในป่า รอครู่หนึ่งในป่าพลันปรากฏคนชุดดำถือกระบี่10 กว่าคน เจ้อผิงจื้อรับรู้กระแสอำมหิตของอีกฝ่ายอย่างว่องไว รีบกล่าวทันควันว่า วันนี้พวกข้าเพียงนำศพมาครึ่งเดียว หากพรุ่งนี้ฟ้าสางพวกเรายังไม่กลับมา จะมีคนนำศพอีกครึ่งหนึ่งไปฟ้องยังที่ว่าการ หากต้องตายทุกคนก็ตายด้วยกัน การเคลื่อนไหวของคนชุดดำชะงักไปดังคาด จงอิดเดินออกมาจากหลังต้นไม้เหี่ยวแห้งหนาใหญ่ หัวเราะฮ่าฮ่า พวกเขาไม่มีเจตนาร้าย โจรน่ะสันดานโจรมากไปหน่อย เขาปลายตามองกระสอบ เปิดออกดู เจอผิงจื้อแก้กระสอบอย่างรวดเร็ว เทศพครึ่งหนึ่งออกมา เห็นศพนี้ถูกตัดผ่าครึ่งจากกลางระหว่างขา แม้แต่จวงอีที่ฆ่าคนตาไม่กระพริบยังอดขนหัวลุกไม่ได้ เพื่อให้รอดชีวิต พวกเขาทำได้ทุกอย่างจริงๆ ยกทองออกมา จวงอิดสั่ง ในยามนั้นเอง มีความเคลื่อนไหวเล็กน้อยที่พงหญ้าด้านข้าง จวงอิดส่งสายตาให้ชายชุดดำที่อยู่ใกล้ที่สุด คนผู้นั้นทะยานเข้าไปในพงหญ้า โอ๊ยช่วย ในพงหญ้ามีเสียงโหยหวนร้องขอความช่วยเหลือดังมา ร้องได้ครึ่งเดียวก็ถูกคนหยุดไว้ พักหนึ่งคนชุดดำจับเด็กหนุ่มชุดสีเทาออกมา เด็กหนุ่มนั้นเห็นหน้าพวกเจ๋อพิงจือทั้งสาม พลันหน้าถอดสี เจ้าหนุ่มนี้รู้เรื่องพวกเราแล้ว จำต้องฆ่าปิดปาก เจอผิงจื้อรีบกล่าว แม้จวงอิดจะเป็นโจร แต่มีความคิดผดุงคุณธรรม ปกติเพียงลงมือกับพ่อค้าหน้าเลือดและขุนนางที่ขูดรีดราษฎร ไม่ทำร้ายชาวบ้านทั่วไป เขารังเกียจการกระทำของพวกเจอผิงจื้อ จึงคัดค้านว่า อย่าฆ่าผู้บริสุทธิ์ส่งเดช กล่าวจบก็หันหน้าไปพูดกับเด็กหนุ่ม เจ้าควักดวงตาสาบาน ห้ามเปิดเผยเรื่องในวันนี้ ข้าจะออกหน้าไว้ชีวิตเจ้า อำเภอจี้สุยไม่ใหญ่นัก ระหว่างกันจึงคุ้นหน้า พวกเจอผิงจื้อย่อมไม่วางใจให้เด็กหนุ่มรอดชีวิต แต่เด็กหนุ่มคนนี้คือหลิวเหวิน บัณฑิตมีชื่อเสียงของอำเภอจี้สุย พวกเขาเป็นผู้คุม ปกติติดต่อกับผู้คนหลากหลาย ถึงอย่างไรก็หาทางจัดการหลิวเหวินได้ ต่อมาข้าจึงรู้ว่าคนที่ตายแทนข้านั้นเป็นถึงบุตรเขยสกุลซู เวลานั้นเลยสร้างเรื่องให้คนสกุลซูเข้าใจผิดว่า คุณชายซูหนีตามหญิงอื่นไป จวงอิดนึกเสียใจในยามนี้ สกุลซูเป็นตระกูลใหญ่ ย่อมไม่ป่าวประกาศเรื่องฉาวในบ้าน ผ่านไปไม่นานก็มีข่าวว่าคุณชายมู่ป่วยตาย เนื่องจากคุณชายมู่เป็นคนต่างถิ่นที่แต่งงานเข้าตระกูลมาอำเภอจี้สุ่ย ปกติไม่ค่อยออกจากเรือน เรื่องราวโดยละเอียดเป็นเช่นไร คนทั่วไปไม่อาจรู้ เซียวซ่งฟังจวงอิดเล่าจบ ก็นิ่งไปอึดใจ ก่อนส่งเสียงว่า เจ้าหน้าที่ ผู้ที่เข้ามาคือนายอำเภอเฝิงและซ่งเซี่ยวเหว่ย รวมถึงหัวหน้ามือปราบอีกสองคน เซียวซ่งปลายตามองพวกเขาแวบหนึ่ง ก่อนกล่าว จับกุมเจ้อผิงจื้อเถ้าแก่โรงเตี๊ยมเยี่ยไหล และผู้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ทั้งหมด ขอรับ นายอำเภอเฝิงตอบอย่างขมีขมัน จากนั้นก็รีบให้ซ่งเซี่ยนเหว่ยไปจัดการ จวงอิดเห็นพวกเขาหลายคนลนลานทุลักทุเล ก็พลันหัวเราะ มองเซียวซ่งพลางกล่าว ข้ายังคิดว่าตัวเองไม่เอาไหนที่ต้องก้มหน้าอ่อนข้อให้ขุนนางหนุ่มผู้หนึ่ง เวลานี้กลับเห็นคนทั้งกลุ่มไม่เอาไหนยิ่งกว่า นายอำเภอเฝิงอยากชี้หน้าด่าจวงอิด เจ้ามารดามัน ก็แค่ถูกบีบให้สารภาพ ครอบครัวพวกเราทั้งผู้ใหญ่และเด็กรอกินข้าวอยู่ แวดวงราชการดุจเดินบนแผ่นน้ำแข็งเปราะบาง โจรอย่างเจ้าจะรู้อะไร ใจลอบด่าจนสะใจแล้ว นายอำเภอเฝิงก็คร้านจะคิดเล็กคิดน้อยกับเขา ยังคงทำเรื่องที่หัวหน้าสั่งการให้เรียบร้อยสำคัญกว่า เซียวซ่งไม่ต่อปากต่อคำ เพียงยิ้มในหน้า นิ้วเรียวยาวเคาะโต๊ะเป็นจังหวะ พักหนึ่งจึงลุกเดินไปด้านนอก ยามผ่านข้างกายจวงอิดก็ยิ้มก่อนกล่าว ผู้แซ่เซียวจะไปคารวะเยี่ยมเยียนแม่ม่ายสาวของสกุลซู นางไม่ใช่ฆาตกร จวงอิดอาจจะร้อนใจ กล่าวอย่างเชื่อมั่น ข้ากลัวคนพวกนั้นจะทำร้ายนาง จึงวางกำลังไว้รอบสกุลซู แต่แรกนางไม่มีทางออกไปฆ่าใครได้ ข้าบอกหรือว่านางเป็นฆาตกร เซียวซ่งทิ้งท้ายประโยคนี้อย่างเกียจคร้าน ก่อนสั่งเจ้าหน้าที่ว่า พาเขากลับคุก
สวัสดีผู้ฟังที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ